เป็นลูกเจปิ่นไม่ง่าย เจ้าขุนเปิดใจครั้งแรกหลังครอบครัวจอดดราม่า หนุ่มหล่อมากความสามารถเจ้าขุนจักรพรรดิลูกชายคนกลางของเจเจตรินและปิ่นเกตมณี ที่ล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการ Woody FM ถึงเรื่องราวชีวิตครอบครัวความรักความฝัน และความกดดันจากการเกิดมาในครอบครัวที่มีชื่อเสียง เจ้าขุนบอกว่าตอนนี้เรียนจบแล้ว plan ต่อไปคืออยากเข้าวงการเป็นศิลปินแบบเต็มตัว เริ่มอยากรับงานซีรีส์รับงานหนังซึ่งก็มีคนเข้ามาทาบทามบ้างเรื่อยๆ ก็ยอมรับว่าคิดถึงชีวิตที่อังกฤษ คิดถึงบรรยากาศที่ชิลไม่มีใครมาตัดสินผมเลย ไม่มีใครมองว่าคุณมาจากไหนอะไรยังไง คือเขาชอบผมเพราะเราเป็นเพื่อนกัน เพราะนิสัยเหมือนกัน ทุกวันนี้คิดว่าคนตัดสินคุณว่าอะไร เจ้าขุน ก็เยอะอยู่ที่ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตที่ผมได้อ่านนะครับ เยอะมาก ที่จึกสุดเวลาว่าพ่อแม่ คือถ้าว่าผมนะโอเคเข้าใจผมวัยรุ่นเมื่อก่อนผมก็ทำตัวไม่ดีเท่าไรในวงการ เพราะผมก็เกิดมาก็กล้องถ่ายเลยไม่รู้ว่าชีวิตจริงกับชีวิตในวงการมันต้องแยกยังไง แต่ก็นี้ผมก็ดูออกมากขึ้น การเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นคนมีชื่อเสียง ไม่ได้ง่ายมันลำบากการที่จะโตขึ้นมา เหมือนโดนเปรียบเทียบโดนจับตามองตลอด คุณสามารถโตขึ้นมาจนถึงวันนี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายังแข็งแกร่งได้ เจ้าขุน พระเจ้าสำหรับผมมันคือพระเจ้าเดี๋ยวนี้ผมค่อนข้างเคร่งศาสนา เวลาอ่านแล้วทำให้ใจเรานิ่งขึ้น ผมนับถือคาทอลิกครับ ผมรู้สึกสงบใจขึ้น คุณคอมเมนต์ให้แฟนคลับบอกว่า จริงๆผมพยายามผมอาจจะไม่มีความสุขได้ครับ ตอนนี้ผมพยายามให้แฟนคลับดูผมแล้ว happy อันนี้คุณหมายความว่าอะไร เจ้าขุน คืออันนี้มันไม่เกี่ยวเลยกับดราม่าที่ทุกคนเชื่อมโยง มันแค่ดันตรงจังหวะ แต่ว่าที่ผมพูดแบบนี้คือผมเป็น entertainer อยู่แล้ว ผมก็เลยอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนคลับผม คืออย่างน้อยคุณทำงานมาคุณเครียด คุณผิดหวังมาผมอยากเป็นคนที่ทำให้มีรอยยิ้มแค่นี้ ทำให้วันของใครสักคนดีขึ้นสักหน่อย แต่จริงๆแล้วผมที่ยิ้มผมที่บ้าอย่างนี้ อาจจะไม่ได้มีความสุขไงแต่ผมแค่ทำเพราะว่ามันเป็นงานนั่นแหละที่ผมหมายถึง พูดถึงดราม่าในชีวิตช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาบ้านคุณเจอหนักที่สุดพี่เจพี่ปิ่น เรารู้จักกันมานานแต่การที่ต้องเห็นครอบครัวคุณผ่านเรื่องแบบนี้โดยที่มีสังคมคอยติดตาม คอยดู คอยตัดสินตลอดเวลามีเอฟเฟกต์อะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง เจ้าขุน เยอะมากเลยครับ บางทีมันไม่รู้ตัวด้วยว่าจิตเรามันไม่ตอนนี้คุณไม่ปกติแต่เราไม่รู้ตัว เพราะคนที่เป็นอยู่มันไม่มีทางรู้ พี่น้องก็เหมือนกัน จริงๆส่วนมากก็เรื่องดราม่าด้วย แต่บางทีเราก็งงว่านี่อะไร ได้มีโอกาสคุยกับพ่อแม่ไหม เจ้าขุน ว่าฉันมีปัญหาตรงนี้ตั้งแต่เด็กแล้วครับโห พี่ผมโดนตอนเด็กๆหาว่าเป็นเกย์ไปซื้อกินเกย์อะไรก็ไม่รู้ แล้วผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้เป็นเหนื่อยเหมือนกันครับ แม่ของคุณเข้มแข็งมากนะ เจ้าขุน ใช่ครับ แม่ผมคือที่สุดในโลกสำหรับผมนะ คุณรู้ไหมว่าแม่ของคุณรักใครมากที่สุด พวกคุณสามคนไงแล้วคุณได้บอกรักเขาบ้างไหม ครอบครัวสำคัญที่สุดอยากเป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านทั้งหมดนี้ไปด้วยดีและพี่เชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น นั้นมีเหตุผลของมันอาจจะสับสนในตอนนี้แต่อีกในไม่ช้ามันจะคลายแล้วจะเห็นว่าเราจะก้าวผ่านมันไป จะแต่งงานเมื่อไหร่ เจ้าขุน ครับ ยิ้ม ผมคิดเพราะเมื่อวานผมเพิ่งไปบ้านของพี่ทีมงานมา แล้วผมเห็นลูกเขาแล้วผมไปเล่นด้วย และผมเหมือนจะ แต่เร็วไปไม่ได้ถ้าผมมีลูกผมคงซอฟต์มาก ผมจะเปลี่ยนไปเลยผมรู้ตัว ไม่รู้ตัวเลข แต่ก็เมื่อเราพร้อม งานมั่นคงชีวิตมั่นคงแล้วเจอความสงบแล้ว อยากมีลูกมากกว่าแต่งงานใช่ไหมตอนนี้ เจ้าขุน ใช่เหมือนอยากมีครอบครัวมากกว่า ครั้งที่แล้วประกาศว่ามีความรัก หลังจากนั้นก็หายไปเลยไม่มีอีกเลย เจ้าขุน เข็ดเลย มันทำให้ผมโตขึ้นเข้าใจอะไรมากขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจโลกกว้างขึ้น มีคนเข้ามาในชีวิตบ้างไหมตอนนี้ เจ้าขุน มีนะครับ มีเยอะมากเลย โดยเฉพาะหลังจากที่ปล่อยเพลงมันก็จะมีอะไรมาDM มา แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยผมพยายามชาร์จโทรศัพท์นอกห้องเลย มีอะไรในชีวิตที่เป็นฝันอันสูงสุดไหม เจ้าขุน มันอาจจะฟังดูตลก แต่ผมอยากเปิดร้านกะเพรานั่นคือฝันสูงสุด ผมอยากเป็นพ่อค้า ผมอยากเป็นนักธุรกิจ